ในขณะที่คุณสรรเพชรอ้างอิงถึงข้อมูลที่ดรสามารถราชพลสิทธิ์ได้โพสต์ลงไปใน Facebook ก็เลยชวนคุณผู้ชมมาดูข้อมูลตรงนี้ซึ่งน่าสนใจนะฮะดรสามารถเนี่ยเป็นตัวจริงเรื่องการขนส่งนะไม่ใช่แค่ระบบรางอย่างเดียวนะแต่เรื่องของการเดินเรือเนี่ยท่านก็ศึกษามาเยอะนะฮะล่าสุดท่านโพสต์ข้อมูลละเอียดเลยครับคุณผู้ชมในขณะที่รัฐบาลทุ่มเทสรรพกำลังผลักดันโครงการแลนด์บริดจ์นะครับคำถามสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นเลยนะฮะว่าถ้าแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรเกิดขึ้นจะช่วงชิงประตูสู่เอเชียจากช่องแคบมะละกาได้จริงตามที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายหรือไม่โดยมีการยกตัวอย่างแบบนี้เลยนะฮะปัจจัยหลักที่จูงใจให้เรือมาใช้บริการถ้าเราไปเทียบกับท่าเรือสิงคโปร์ที่เขามีมาก่อนเนี่ยซึ่งเขาก็ติดอันดับต้นๆของโลกเนี่ยคือเขามีทำเลที่ดีทำให้เกิดเป็นศูนย์รวมของเส้นทางเดินเรือที่สำคัญของโลกมากกว่าสองร้อยสายให้บริการเชื่อมโยงท่าเรือกว่าหกร้อยแห่งทั่วโลกปัจจัยอื่นที่ไปเสริมศักยภาพท่าเรือสิงคโปร์คือเขามีความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานและบุคลากรมีคุณภาพการให้บริการที่ดีและมีการบริหารงานที่โปร่งใส คาดกันว่าถ้ามีแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรจะช่วยร่นระยะทางและระยะเวลาการเดินเรือระหว่างฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของไทยได้เมื่อเทียบกับการเดินเรือผ่านช่องแคบมะละกาหลายคนเห็นด้วยว่าระยะทางนั้นสั้นกว่า แต่ไม่แน่ใจว่าระยะเวลาจะสั้นกว่าหรือไม่คือระยะทางเนี่ยสั้นกว่าแน่แต่ระยะเวลาเนี่ยยังไม่แน่ใจไม่แน่ใจก็เพราะว่าต้องมีการขนถ่ายสินค้าหรือน้ำมันจากเรือสู่รถไฟไปสู่รถบรรทุกหรือท่อส่งน้ำมันที่ฝั่งทะเลด้านหนึ่งแล้วก็ขนส่งสินค้าหรือน้ำมันด้วยรถไฟรถบรรทุกหรือท่อส่งน้ำมันไปยังอีกฝั่งทะเลด้านหนึ่งจากนั้นก็ขนสินค้าหรือน้ำมันขึ้นเรืออีกทีเพื่อขนส่งไปยังจุดหมายปลายทางจึงน่าเป็นห่วงว่าเอ๊ะนี่ประหยัดเวลาจริงหรือลองคิดดูง่ายๆเรือบรรทุกน้ำมันขนาดแสนตันจะใช้เวลาขนาดไหนในการสูบน้ำมันจากเรือลงสู่ท่อหรือเรือบรรทุกสินค้าขนาด ห้าหมื่น ตันเนี่ยเขาจะใช้เวลาขนาดไหนในการขนส่งสินค้าจากเรือไปสู่รถแล้วก็จะต้องใช้รถบรรทุกจำนวนมากขนาดไหนด้วยข้อเป็นห่วงนี้ผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะต้องชี้แจงให้กระจ่างด้วย คำถามสำคัญคือถ้าแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองไม่ทำให้ประหยัดเวลาได้ก็ยากที่จะจูงใจให้เรือมาใช้บริการคำตอบต่อข้อกังวลเหล่านี้ติดตามได้จากผลตอบรับของเอกชนนะฮะว่าจะสนใจมาลงทุนในโครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองจริงหรือไม่ แล้วถ้าเขาลงทุนแล้วขาดทุนเขาก็จะไม่ลงทุนแน่นอน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรไม่สามารถจูงใจให้เรือใช้บริการแทนช่องแคบมะละกาได้นี่คำถามดังๆจากดรสามารถราชพลสิทธิ์